ยกให้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนๆชาวไทยสำหรับเนเน่ พรณพันธ์ พรเพ็ญพิพัฒน์ศิลปินไอดอลสาวชาวไทยที่แจ้งเกิดดังเป็นพลุแตกในประเทศจีน จนกลายเป็นขวัญใจชาวแดนมังกรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนเน่ พรณพันธ์ชื่อของสาวสวยสุดน่ารักคนนี้ เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่เธอปรากฏตัวขึ้นในฐานะผู้เข้าแข่งขันในรายการช่วง สองพันยี่สิบ ณ ประเทศจีน ซึ่งเป็นรายการวาไรตี้กึ่งเรียลลิตี้เฟ้นหากลุ่มศิลปินหญิงจากผู้เข้าแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน และคัดเลือกเพียง เจ็ด คนเพื่อเดบิวต์เป็นศิลปินในชื่อว่าบงบงเกิล สามศูนย์สาม ซึ่งเนเน่ก็สามารถก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในเจ็ดสาวบงบงเกิลได้อีกด้วย นับเป็นความสำเร็จอีกขั้นในการไล่ตามความฝันของเธอครับ แต่กว่าจะมาเป็นเนเน่หรือเจิ้นหน่ายซิน ศิลปินสาวที่ได้รับความรักมากมายขนาดนี้ ต้องบอกว่าไม่มีคำว่าง่ายสำหรับเธอคนนี้ครับ ก่อนที่จะลัดฟ้าไปทำตามความฝันถึงแดนมังกร เนเน่ถือเป็นดารานักแสดงที่มีผลงานมาแล้วในประเทศไทย เธอเป็นที่รู้จักครั้งแรกจากการเข้าร่วมแข่งขันในรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นสิบ ซึ่งณขณะนั้นเธอมีอายุเพียง สิบห้า ปี และเป็นการเข้าร่วมแข่งขันร้องเพลงครั้งแรกของเธอ ด้วยเนเน่ได้จบการแข่งขันด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สิบเอ็ด หลังจากนั้นเราจะได้เห็นเนเน่ผ่านหน้าจอและโซเชียลจากผลงานโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนเน่ได้เปิดตัวในฐานะศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปในชื่อ Milkshake อยู่ภายใต้สังกัดเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy โดยมีเพลงยอดวิวหลักล้านก็คือเพลงแห่และเพลงโจ๊ะ ซึ่งสำหรับวง Milkshake ทำกิจกรรมร่วมกันเพียงแค่หนึ่งปี ก็ยุติบทบาทของวงไปอย่างน่าเสียดายครับ ถึงแม้ไม่ได้เดินหน้าต่อในฐานะศิลปิน แต่เนเน่ก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทย โดยเธอได้เบนเข็มไปสู่การเป็นนักแสดง เธอมีผลงานการแสดงซีรีส์ที่เป็นที่รู้จัก อาทิ คุณแม่วัยใส The Series Nice to Meet ยู เอฟ โอ เพราะเราคู่กัน และลองของ The Series รวมถึงภาพยนตร์ที่ออกฉายในประเทศเวียดนามอีกด้วยครับ เนเน่เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากมายและหลากหลาย ดังนั้นเมื่อเธอได้ก้าวเข้าไปร่วมการแข่งขันในรายการช่วง สองพันยี่สิบ จึงนับเป็นโอกาสที่ดี เธอได้โชว์ความสามารถและเสน่ห์เฉพาะตัวในความเป็นเนเน่พรณพันธ์ให้เป็นที่ประจักษ์ โดยในระยะเวลาที่อยู่ในการแข่งขัน เนเน่ได้โชว์พลังเสียงที่ทั้งหวานและใสเป็นกังวานของเธอในเพลงที่หลากหลาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเพลงรักไม่ต้องการเวลาเวอร์ชั่นภาษาจีน ที่สะกดใจคนฟังอยู่หมัด และในขณะเดียวกัน เนเน่ก็ยังได้โชว์เสน่ห์ความเป็นสาวไทย ที่ทั้งอารมณ์ดี ขี้เล่น และกล้าแสดงออก ทำให้แฟนๆชาวจีนตกหลุมรักในความเป็นธรรมชาติของเธอครับ และเมื่อเธอเดบิวต์ในนามของบงบงเกิล เนเน่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเธอที่โดดเด่นทั้งด้านการร้อง เต้น รวมถึงทักษะในรายการวาไรตี้ และเธอยังได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในผู้ช่วย mentor นานาชาติในรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยครับ และในปีที่ผ่านมาเนเน่ก็ได้เปิดตัวเดบิวต์อีกครั้งในฐานะศิลปินเดี่ยว ภายใต้สังกัดค่าย Sony Music China พร้อมปล่อยซิงเกิล Promise และล่าสุดเนเน่ได้บินกลับมาหาแฟนๆที่ประเทศไทยในรอบ สาม ปี พร้อมกับของขวัญซิงเกิลที่ชื่อละเมอ เพลงไทยเพลงแรกของเธอ ที่เนเน่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงอีกด้วยครับ จากความพยายามที่ไม่เคยย่อท้อของเธอมาจนถึงวันนี้ เนเน่กลายเป็นไอดอลสาวที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆมากมาย เธอได้รับความรักจากผลงานที่ตั้งใจสร้างสรรค์ออกมาเพื่อแฟนๆ ที่มีชื่อเรียกว่าอะตอม ที่นับวันยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นครับ